เด็ก9เดือนนะคะกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะคือสามารถที่จะนั่งได้มั่นคงเอี้ยว
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เด็ก9เดือนนะคะกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะคือสามารถที่จะนั่งได้มั่นคงเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวานะคะเกาะยืนได้หรือว่าบางคนก็คือเกาะเดินตามที่คุณแม่พูดมานะคะส่วนกล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือหยิบจับอาหารเข้าปากนะคะหรือว่าหยิบของจากพื้นขึ้นมาแบบนี้ได้นะคะเนาะแล้วก็ลูกของคุณแม่เองค่ะสามารถทำตามคำสั่งง่ายๆได้เช่นตบมือ ตบได้เอา bye bye เอา bye ได้ bye bye ได้ก็คือมีความที่แบบสามารถทำได้นะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองสามารถที่จะเลือกนะคะว่าจะกินสิ่งนี้หรือว่าปฏิเสธก็ได้ยกตัวอย่างเช่นคุณแม่นะคะเอานมกับข้าวมาใช่ไหมคะแล้วคุณแม่ถามว่ากินข้าวไหมกินข้าวไหมลูกก็จะบอกเลยว่าไม่ อะไรเงี้ยค่ะหรือว่ามัมไหมอะไรเงี้ยค่ะลูกก็จะมัมมัมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะโอเคไหมคือเลือกได้ว่าฉันจะกินหรือจะไม่กินสิ่งนี้โอเคไหมคะเนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองนะคะสิ่งที่คุณแม่ทำคุณแม่บอกว่ามีการเล่นจ๊ะเอ๋แล้วก็ร้องเพลงนะคะเล่านิทานให้ลูกฟังนะคะจะต้องเสริมอะไรบ้างแม่สิ่งที่คุณแม่ทำอ่ะดีแล้วนะคะเนาะจะต้องบอกว่าให้ความชมเชยนะคะดีแล้วก็เล่นจ๊ะเอ๋นะคะเนาะได้นะคะเนาะเล่นปูไต่ได้นะคะเล่นแมงมุมขยุ่มหลังคาเพราะว่ากล้ามเนื้อเขาเริ่มดีขึ้นแล้วไงเนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือ เปิดโอกาสให้ลูกนะได้หยิบจับนะคะสิ่งของเข้าปากนะคะจะช่วยพัฒนาการด้านตรงนี้นะคะเนาะแล้วก็ฝึกเกาะนะคะเดินต่อไปสิ่งที่ทำก็คือทำดีแล้วแต่ว่าอยากให้คุณแม่ค่ะฝึกลูกนะคะโดยการที่แบบจับลูกนะคะเดินแล้วก็คุณแม่ค่ะเดินนำหน้าลูกหรือว่าเดินข้างหลังลูกแล้วก็ฝึกนะคะให้ลูกเดินไปข้างหน้าแบบนี้ได้นะคะไปดูคลิปนะคะที่แม่โบฝึกเดินได้นะคะพูดไว้นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันอย่าลืมนะคะฝึกในเรื่องของการใช้พูดด้วยนะคะในส่วนของตรงนี้เองก็คือเด็กเนาะสามารถที่จะเลียนเสียงคำที่คุ้นชินนะคะเป็นเสียงที่ใช้กันในบ้านได้นะคะยกตัวอย่างเช่น หม่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็จะแบบรู้แล้วว่าอ๋อหม่ำคือกินหม่ำไหมหม่ำไหมแล้วคุณแม่ก็บอกหม่ำไหมคะหม่ำไหมคะแล้วลองพูดซิหม่ำไหมหม่ำไหมช้าๆชัดๆนะคะลูกก็จะแบบพยายามเลียนเสียงตามกับคุณแม่โอเคไหมนะคะ